สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอูก็อยู่ที่โครงการคุณภาพของแสนสิรินะคะ ริมบึงหนองโคตรนะคะ ซึ่งนั่นก็คือบุราสิริค่ะ โครงการนี้นะคะหลายๆ คนอาจจะกำลังรอคอยอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีบ้านมือสองมาปล่อยขายบ้างนะคะ เพราะว่าคนที่ซื้อมานะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากปล่อยกันเพราะว่าทำเลนี้ดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องของแสนสิรินะคะ แบรนด์คุณภาพที่ทำทั้งคอนโดและหมู่บ้านจัดสรรเยอะมากนะคะ มีอยู่ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ หลายๆ คนก็อยากจะเก็บไว้ เพราะว่านี่คือหนึ่งในโครงการคุณภาพทั้งเพื่อนบ้านที่ดีสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ไม่มีใครที่อยากจะปล่อยค่ะ แต่วันนี้อุ้มมีมาให้หนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เจ้าของซื้อมาแล้วอยู่อาศัยน้อยมาก เนื่องจากว่าเจ้าของคืออยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มาเมืองไทยแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะขายบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่า มีเวลามาอยู่น้อยมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ของเขาจะอยู่ที่ 66 ตารางวานะคะ แล้วก็เป็นบ้านที่มีไซส์ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ และเป็นบ้านหลังหัวมุมที่มีพื้นที่ด้านข้าง เป็นสวนหย่อม ขนาดเล็กที่ถ้าใครที่เหมือนกับว่าอยู่อาศัยเป็นประจำอยู่อาศัยถาวรนะคะ สามารถที่จะแต่งสวนสวยๆทำเก๋ๆเป็นทำเลดีๆ นั่งพักผ่อนได้อย่างแบบสบายมากๆเลย เดี๋ยวอูพาไปชมข้างในค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านเนี่ยเนื่องจากว่าสภาพมันเดิมๆมาก เจ้าของคืออยู่อาศัยน้อย คือนึกสภาพว่าปีหนึ่งคือมาอยู่แค่ประมาณเดือนเดียวอะค่ะ ก็จะเหมือนกับว่าไม่ได้แบบใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปเยอะนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาอยู่แล้วคิดว่าอยากจะอยู่เป็นกิจลักษณะเป็นแบบเป็นการถาวร เป็นบ้านจริง ๆ ที่อยู่อาศัยทุกวันนะคะอู้ว่าแต่งสวยๆนี่คือเลิศเลย เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันค่ะ ข้างในนะคะสามารถจอดรถได้2คันนะคะ สบายๆเลยนะคะ ทางเจ้าของบ้านได้ต่อเติมหลังคาจอดรถออกมาเพื่อให้ครอบคลุมทั้งหมดของพื้นที่จอดรถนะคะ ซึ่งมันดีตรงที่ว่าสถานที่มันจะร่มรื่นนะคะ ตอนนี้นะคะเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆเกือบๆ 11 โมงนะคะ แต่ว่าอากาศดีมากเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ทางเจ้าของบ้านก็ได้ ต่อเติมเป็นพื้นที่นะคะ ซึ่งถ้าใครที่ทำครัวไทย สามารถที่จะดัดแปลงพื้นที่ตรงนี้เป็นครัวไทยได้นะคะ มีหลังคา มีถังสำรองน้ำนะคะ เรียบร้อย แล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ รั้วที่ ด้านจากเพื่อนบ้านก็คือเป็นรั้วที่สูง อูเข้าใจว่าน่าจะมีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าดูแปลกจากรั้วบ้านหลังอื่นเนาะหรือว่าอาจจะเป็นรั้วเดิมก็ได้แต่ว่ามันสูงในสภาพที่คือเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวนะคะเวลาที่อยู่อาศัยกับข้างบ้านก็คือเราก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่บางโครงการเนี่ยเขาจะทำรั้วเตี้ยเนาะทำรั้วเตี้ยเหมือนบ้านในโครงการอูเองเนี่ยรั้วก็จะเตี้ยกว่านี้อันนี้ก็คือสูงถือว่าแบบโอเคมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่พื้นที่ด้านข้างของบ้านกันค่ะ พื้นที่ด้านข้างที่อูบอกนะคะตรงเนี้ยก็คือมันลมเย็นมากอ่ะมันเหมือนพื้นที่ด้านข้างตรงเนี้ยมันบึงหนองโคตรนะเนาะแล้วตรงเนี้ยข้างๆกันอ่ะมันยังเป็นเหมือนแบบทุ่งนาอยู่นะคะมันยังเป็นเหมือนกับพื้นที่ว่างอูเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้มีโครงการจัดสรรหรือไม่ได้มีอย่างอื่นมันเลยทำให้ลมบริเวณเนี้ยดีมากๆเลยคือถ้าใครที่ฟีลว่าอยากจะตกแต่งบ้านแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับ พื้นที่แบบนั่งจิบกาแฟเป็นสวนหรือเป็นเหมือนอาศัยตกแต่งแบบเหมือนคาเฟ่อะทำได้นะพื้นที่กว้างมากเลยทีเดียวค่ะพื้นที่กว้างแต่ว่าเนี้ยเจ้าของบ้านก็คือชอบความที่เป็นไทยนะคะก็เลยเหมือนกับว่าซื้อเป็นแบบเหมือนเรือนไทย เป็นหลังเล็กๆมาวางก็เป็นพื้นที่ที่แบบ นั่งกินข้าวกินส้มตำหมูกระทะกันได้แล้วพื้นที่ที่เหลือเนี่ยกว้างมากเลยนะคะมันสามารถถ้าใครที่ทำออฟฟิศหรืออะไรแล้วอยากจะมีออฟฟิศในบ้านเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้ ก่อสร้างได้อีกพื้นที่อีกหนึ่งหลังเลยนะเนี่ยจริงๆเพราะมันกว้างมากจริงๆค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ อ๋อถ้าใครที่กังวลว่าบ้านที่อยู่บริเวณที่เป็นแบบริมๆของโครงการแล้วจะไม่ปลอดภัยอูให้ดูรั้วนิดนึงรั้วเนี่ยสูงมาก ดูแบบนี้นะคะ รั้วเนี่ยสูงมากคือตัวอูเองเนี่ยสูง170กว่าๆเลยค่ะแต่รั้วเนี่ยสูงมากชนิดที่ว่าต่อกับไอ้ข้างบนไปอูว่ามี3 เมตรน่ะ มี3 เมตรซึ่งมันก็ป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยถ้าใครที่แบบว่ากังวลว่า จะมีคนปีนเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอูว่าอันนี้หายห่วงได้นะคะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะคะก็คือรักษาความปลอดภัย24ชั่วโมงเข้ามาต้องแลกบัตรนะคะเหมือนอย่างอูเข้ามาจะเข้ามาที่บ้านหลังเนี้ยต้องแจ้งกับทางรปภนะคะเขาต้องมีใบตาประทับต้องบอกเขาว่ามาบ้านเลขที่ไหนแล้วคุณพี่รปภก็คือปั่นจักรยานนำหน้าเพื่อมาดูว่ามาจริงหรือเปล่าเนาะมันคือมาตรฐานรักษาความปลอดภัยของโครงการมหาชนโดยทั่วไปนะคะ อย่างแสนสิริเองก็เป็นบริษัทมหาชนใช่ไหมคะเขาก็เลยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีซึ่งอูมองว่าตรงเนี้ยใครที่เข้ามาอยู่ในโครงการแบบเนี้ยจะสบายใจหายห่วงในเรื่องของโจรขโมยหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะเป็นโครงการที่ดีที่ถ้าคุณมองหาความปลอดภัยแสนสิริบุราสิริแห่งเนี้ยให้คุณได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวอูพามาดูนะคะตรงนี้เหมือนกับว่าเจ้าของบ้านที่เขาก็ปลูกต้นมะม่วงน่ารักมากเลยปลูกไว้3ต้นอุ้ยตายแล้วขอชมนิดนึงค่ะ ไม่เกี่ยวกับบ้านนะแต่เห็นแล้วแบบ มะม่วงค่ะคุณ นี่ <laughs> พันธุ์อะไรอะไม่รู้อะ พอดีไม่รู้จักพันธุ์นะคะ ก็คือแบบเนี่ยโตมากเลยลูกโตมาก แล้วก็พื้นที่หลังบ้านนะคะ ตรงเนี้ยอ๋อเนี่ยสามารถเป็นครัวไทยได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งตรงนี้เป็นครัวไทยได้เลย ต่อเติมที่เขาก็ต่อหลังคามาไว้เรียบร้อยนะคะ ก็คือ มีพื้นที่ตรงนี้ทำครัวหลังบ้านได้ ถ้าใครที่แบบ คนไทยอะเนาะเวลาที่แบบมีบ้านก็ต้องทำครัวหลังบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พื้นที่ฝั่งหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็คือสูงค่ะ ดูแล้วน่าจะสูง น่าจะ170ได้เพราะว่าเตี้ยกว่าอูนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ก็มีประตูด้านข้างนะคะ ประตูระเบียงด้านข้างที่สามารถออกมาสวนตรงนี้ได้ แล้วก็มีหน้าต่างใช่ไหมคะ มีหน้าต่างตรงนี้เพื่อเปิดรับลมได้ แต่เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยติดแอร์นะคะ ก็เลยจะปิดไว้ตลอดเนาะ เออเนี่ยลมมันเย็นจริงๆนะ อยากให้ดูเดี๋ยวขอดูนิดนึงขอแอบนิดนึง คือชอบอะชอบตรงเนี้ย เห็นไหม มันอากาศมันดีมากอะดีมากจริงๆ คืออยู่บ้านเราเหมือนมี feel แบบได้พักผ่อนนะคะ ได้ยินเสียงลมไหม คืออารมณ์นี้เลยอะเออมันดีนะ มันได้ feel ที่ดีอะค่ะ อยู่บ้านแล้วมีความแบบร่มรื่น บ้านเนาะมันต้องการการพักผ่อนอะแล้วอยู่แล้วแบบร่มรื่นมันถือว่าโอเคมากๆเลยนะอูว่า อ่ะเรามาดูในบ้านกัน อย่างที่อูบอกนะคะ เหมือนกับว่าพี่เจ้าของบ้านเขาไม่ได้อยู่บ้าน อยู่ต่างประเทศเป็นหลักก็คือเหมือนบ้านก็จะแบบง่ายๆ มีแค่ข้าวของเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นต้องใช้ แค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าอยู่เป็นการถาวรแล้วค่อยๆแต่งไปอูว่าที่เนี่ยจะเป็นบ้านในฝันของคุณได้เลย เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเนี่ยก็คือเป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ ชอบดีไซน์ตรงนี้ของเขา เขาทำเป็นกระจกโปร่ง กระจกใส เห็นโรงจอดรถ โปร่ง ทำให้บ้านดูไม่อึดอัด ซึ่งดีมากๆนะ คือแบบนั่งดูทีวีอยู่ ใครไปใครมาอะ สามีกลับบ้านหรือยังเห็นจากโรงจอดรถไม่ต้องเดินออกไปดูหน้าบ้าน ตรงนี้ดี แล้วก็มุมนี้นะคะ ก็เป็นมุมที่เหมือนกับว่าใช้แบบนั่งทานอาหารได้ดูทีวีไปได้นะคะ มีแอร์ แอร์นี่ก็คือติดไปกับตัวบ้านอยู่แล้วเนาะ ก็คือให้ไปเลย ห้องนี้ห้องอะไร ห้องนี้เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเปิดไฟกัน ห้องน้ำจะดีไซน์อยู่ใต้บันไดนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาเข้าไปดู ก็จะมีแบบ มีสุขภัณฑ์ มีชักโครก มีอ่างล้างหน้าใช้เป็นแบบ ที่เนี่ยก็คือเหมือนเป็นห้องน้ำสำหรับแขกที่เข้าเฉยๆ ไม่ใช่เป็นพื้นที่อาบน้ำนะคะ เพราะว่าด้านล่างอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีห้องนอน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอาบน้ำ ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกทั่วไป มีพื้นที่บริเวณนี้หลบเล็กๆนะคะ เพื่อให้เราแบบวางของได้ อย่างที่บ้านก็จะวางตู้เย็น มีมุมสำหรับวาง ของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะคะ มาดูครัวเขา ครัวในบ้านก็จะเป็นครัวแบบเหมือนครัวฝรั่ง ประตูมันเป็นบานเลื่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ไป เป็นประตูบานเลื่อนเก็บกลิ่นนะคะแล้วก็เป็นครัวเล็กๆที่สามารถวางเครื่องซักผ้าได้มีเคาน์เตอร์จะวางพวกไมโครเวฟหรืออะไรเล็กๆน้อยๆได้ถ้าใครที่เหมือนกับว่าจะติดตั้งเครื่องดูดควันติดได้เนาะเหมือนระบบน่าจะมีสำรองไว้ให้อยู่แล้ววางเตาแก๊สตรงนี้ได้ตรงครัวตรงนี้มีเก็บของ อะไรแบบง่ายๆได้คือเป็นครัวแบบครัวเหมือนครัวฝรั่งที่ประกอบอาหารง่ายๆแต่เราคนไทยอะเนาะถ้าใครที่ชอบทำอาหารอูแนะนำว่า ครัวไทยหลังบ้านน่าจะดีที่สุด โครงการน่าจะแถมมุ้งลวดนะคะจากแบบของเดิมเขา ไม่ใช่มุ้งลวดเขาเรียกว่าอะไรนะ มุ้งลวดอ่ะมุ้งลวดถูกแล้วโอเค แล้วก็หลังบ้านนะคะก็แบบนี้เลยค่ะมีถังสำรองน้ำที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเข้าใจว่าน่าจะ เท่าไหร่อ่ะพันกว่าละมั้ง1,500 2,000เนาะประมาณนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวพาไปดูชั้น2บันไดเป็นบันไดไม้นะคะเป็นบันไดไม้ที่แบบ ประมาณนี้ไม่ได้สูงมากซึ่ง บันไดแบบนี้มันเหมือนกับพื้นที่ข้างล่างเขาสามารถทำเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เนาะเหมือนเก็บของแต่เนี้ยทำเป็นห้องน้ำถ้าบ้านทั่วไปเขาทำเป็นพื้นที่เก็บของใช่ไหมคะ มี กระจก โปร่งระบายความร้อนมี chandelier แล้วก็มาดู ด้วยความที่บ้านอยู่กันแค่ไม่กี่คนนะคะเขาก็แต่มันมี3ห้องนอน มี3ห้องนอนมี3ห้องน้ำชั้นบนจะมีห้องน้ำ2ห้องห้องน้ำรวม1ห้องและห้องน้ำใน master bedroom อีก1ห้อง อันนี้ก็เป็นห้องนอนซึ่งก็ มี หน้าต่างมีแอร์ให้นะคะมีแอร์ให้เรียบร้อย ก็จะเป็นห้องนอนอย่างอันนี้ก็ห้องนอนลูกสาว ก็สีชมพูนะคะ แล้วก็ อีกห้องหนึ่งด้วยความที่พี่เขาอยู่กันแค่3ชีวิตพ่อแม่ลูกนะคะห้องหนึ่งก็เป็นห้องพระตามแบบพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำรวมสำหรับห้องนอนเล็ก2ห้องที่สามารถใช้ร่วมกันได้มีพื้นที่อาบน้ำนะคะมีสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้า ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มาถึง Master Bedroom นะคะซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ทุกห้องมีแอร์นะคะอย่างที่อูบอกทุกห้องมีแอร์ไว้ให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะที่ติดอยู่ในห้องนะคะมีเตียงนอนมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะพื้นที่ของห้องเนี่ยก็มีความกว้างขวางพอที่จะแบบนอนกันได้ 2-3 คนนะคะกรณีพ่อแม่ลูกนอนด้วยกันในห้องนี้นะคะลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ที่ก็เพียงพอสำหรับคน2คนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอย่างที่อูบอกนะคะ ห้องนี้ก็จะ มีห้องน้ำที่ มีพื้นที่อาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะคะ เขาแยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยนะคะ ก็คือ มีแบบ ขอบกั้นตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลถึงกันนะคะ กระจกจะเป็นกระจกบานใหญ่เต็มบานสะใจดีเวลาที่แบบแต่งตัว คือก่อนหน้าเนี้ยอูเพิ่งซื้อบ้านใหม่เหมือนกันแล้วบ้านอูก็คือกระจกก็คือจะใหญ่แบบนี้เลย มันสะใจมากเวลาที่แบบ แต่งตัวสำหรับผู้หญิงนะคะ เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลย นี่คือชอบมาก แล้วก็ เดี๋ยวมาดูที่ระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็คือ ระเบียงห้อง เดี๋ยวให้ดูพื้นที่บริเวณด้านข้างด้วย อย่างเมื่อกี้ที่อูบอกว่าพื้นที่ด้านข้าง น่าจะเป็นพื้นที่ว่างๆ กล้องออกมาได้ไหมคะ นี่ก็คือระเบียง โอ้โหลมเย็นอ่ะ ดูดิ นี่ถ้าปล่อยผมนี่ เดี๋ยวปล่อยให้ดู แบบผมแบบ อารมณ์แบบอย่างนี้เลย <laughs> คือลมแรงมากนะ แล้วก็พื้นที่ด้านข้าง อุ้ยลมเย็นจังเลยอ่ะ ด้านข้างเป็นพื้นที่ว่างนะคะ ว่าในอนาคตอาจจะขึ้นเป็นโครงการหมู่บ้านได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ว่างแบบแปลงใหญ่มากอ่ะ รอใครสักคนมาขึ้นโครงการแหละ อูคิดว่านะ เพราะว่าทำเลบึงหนองโคตรมันหาไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมดู ผมอย่างนี้เลยอ่ะ ปลิว แล้วก็เนี่ยค่ะ ลมเย็นอากาศดีมาก คือมันโฟลว์อ่ะ เวลาที่ลมมันพัดแล้วมันโฟลว์มันเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ มันทำให้มีการหมุนเวียน ทำให้แบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกอย่างมันจะดูดี มันจะราบรื่นอ่ะ มันโฟลว์อ่ะ อารมณ์ประมาณนั้น อยากให้กล้องแพนซอยนี้ให้หน่อยค่ะ ซอยนี้มีทั้งหมด8หลังนะคะ เพื่อนบ้านดี สังคมดีค่ะ ก็คือน่าอยู่ น่าอยู่ น่าอยู่มากๆเลย ทีนี้ หลายคนก็คงอยากจะรู้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ อย่างที่หลายๆคนทราบว่าแสนสิริเป็นโครงการมหาชนที่ไม่ใช่โครงการ local เนาะ ไม่ใช่โครงการแบบท้องถิ่น เป็นโครงการที่มาจากกรุงเทพ เป็นบริษัทมหาชน แล้วก็ มีโครงการเยอะไปหมด แม้กระทั่งคอนโดก็มี เขาก็เป็นเจ้าใหญ่เจ้าตลาดอยู่นะคะ หมู่บ้านจัดสรรก็มีเยอะ น่าจะเป็น100โครงการทั่วประเทศนะคะ โครงการนี้บุราสิรินะคะ เป็นโครงการ แรกของแสนสิริแรกนะ เดียวด้วย น่าจะเดียวด้วย ในตอนนี้ของขอนแก่นนะคะ หลายๆคนรู้ว่าอยากได้โครงการนี้แหละ แต่มันไม่มีใครปล่อย วันนี้พี่เจ้าของบ้านเมื่อกี้คุยกัน ก็แบบโอ้โห น้ำตาจะไหล รู้สึกว่าจะต้องปล่อยบ้าน เพราะว่ารักบ้านมาก ถึงแม้ว่าปีนึงจะอยู่แค่เดือนละครั้ง แต่ว่าพี่เขารักบ้านมาก แต่ว่ารู้สึกว่าก็อยากจะให้ได้คนดีๆ มาดูแลนะคะ มาอยู่อาศัยต่อไป เพราะตัวพี่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอยู่เมืองไทยเมื่อไหร่ เสียดายมากๆ แต่ต้องการปล่อย ราคาที่เปิดตัวนะคะ บ้านหลังเนี้ย ตอนที่ 6 ปีที่แล้วเมื่อแสนสิริเปิดตัวโครงการนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5.5 นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.5 วันนี้พี่เขาปล่อยแบบ เหมือนกับ อยากขายอ่ะ5 ปี 6 ปีสำหรับคนที่เล่นที่ดินเล่นอสังหาริมทรัพย์นะคะ ราคามันขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะแล้วโดยเฉพาะโครงการทำเลที่ไม่มีแล้วอ่ะ หลังเนี้ยพี่เขาขายที่6 ล้านบาท ถ้าคุณจะไปหาซื้อบ้านราคา6 ล้านบาทในโครงการคุณภาพแบบนี้ ไม่มีแล้วค่ะเพราะราคาที่ดินทุกอย่างในโครงการริมบึงไม่ว่าจะเป็นบึงแก่นนครหรือบึงหนองโคตร มันแพงมากๆจนจับไม่ได้อย่างตัวอูเองเพิ่งซื้อสุภาลัยที่บึงแก่นนครไป ราคาเกือบ8 ล้านนะคะเกือบ8 ล้านบ้านพื้นที่น้อยกว่านี้นะคะบ้านอูแค่60 ตารางวาแต่เกือบ8 ล้าน อันเนี้ยถือว่า มันเป็นราคาที่น่ารักอูคิดว่าไม่มีใครให้แล้วสำหรับบุราสิริแล้วคุณจะได้ราคานี้ ขายเพราะเหมือนกับ ไม่มีคนไม่ได้อยู่จริงๆไม่มีคนดูแลจริงๆคือถ้าใครที่สนใจนะคะอยากจะทราบรายละเอียดอะไรอยากจะประเมินเครดิตกรณีที่ต้องใช้สินเชื่อธนาคารสามารถสอบถามอูได้อูยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างจนกระทั่งคุณได้เป็นเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภาระนะคะก็คือซื้อด้วยเงินสด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะซื้อแล้วโอนเลยสามารถโอนได้เลยนะคะในช่วงนี้พี่เขายังอยู่เมืองไทยอีกประมาณ1 เดือนวันนี้คือเดือนมีนาคมนะคะช่วงเดือนมีนาคมยังอยู่จนถึงแบบหลังสงกรานต์แต่ถ้าหลังจากนั้นใครที่มีความประสงค์อยากจะซื้อจริงๆอยากจะได้จริงๆนะคะก็ เรียกได้ว่าอะไรอ่ะสามารถที่จะเหมือนกับปรึกษาอูได้ถ้าพร้อมซื้อพี่เขาพร้อมบินมาโอนให้นะคะ เนาะค่ะต้องการรายละเอียดข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมปรึกษาอูได้ตลอดนะคะอยากได้บ้านได้ที่ดินที่ขอนแก่นอย่าลืมนึกถึงอูนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
นะคะก็จะเป็น